ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้เราก็จะได้มาฟัง เรื่องพระปรมัตถธรรมเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจของคนเรา เขาเรียกว่าจิตก็ได้ว่าใจก็ได้ก็คือเรื่องของเจตสิกธรรมธรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เขาเรียกว่าเจตสิกธรรม ธรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตนี้เองท่านเรียกว่าเจตสิกธรรม ใจของเราจะดีก็เพราะว่าเจตสิกพวกนี้มันไปปรุงแต่ง ถ้าเกิดว่าจิตของเรามันไม่ดี นั่นแหะมันเป็นเรื่องของอกุศลทั้งนั้น อกุศลแปลว่าทำให้ใจของเราเศร้าหมอง อย่างญาติโยมชอบพูดว่าแม่วันนี้ใจไม่ดีเลย หงุดหงิด รำคาญนะ ไอ้หงุดหงิดรำคาญคือจิตเป็นอกุศลนะ บางคนก็ เห็นเขา ตีมวยกัน นะหัวร้างข้างแตกโอ้ยชนะเอา เนี่ย เห็นไหมโยมมันจิตอกุศลนะโยมนะชนเป็ดชนไก่บางที เอาควายมาชนกันเอาวัวมาชนกัน เรายินดีในการทำความชั่วนะ บางทียินดีในการเสพดื่มของมึนเมา เนี่ยมันเป็นเรื่องของอกุศลจิตทั้งนั้นแหละ อกุศลจิตมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่จิตของเรา มันทำให้จิตของเราแปรสภาพไปจิตใจวุ่นวาย ฉุนเฉียวโกรธง่ายนี่พูดภาษาคน ภาษาคนก็คือภาษาที่สื่อความหมายกันได้ เขาเรียกว่าจิต แต่ถ้าพูดถึงพระปรมัตถธรรมก็เรียกว่าธรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเขาเรียกว่าเจตสิกธรรม เรื่องของเจตสิกธรรมนี้มันหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องนึกต้องคิดต้องพิจารณากัน ถ้าเราไม่นึกไม่คิดไม่พิจารณาแล้วก็ยาก มันก็เป็นเรานะโทษของ การไม่พิจารณามันก็ทำให้จิตใจของเราไม่รู้ความดีความชั่วอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเรามาศึกษาพระธรรมคำสอนเป็นเรื่องของพระธรรมคำสอนเป็นเรื่องของธรรมะ ธรรมะเป็นสิ่งที่ควรเจริญ นะเวลาอกุศลธรรมมันเกิดขึ้น เราจะได้รู้ทางหนี ทีไล่กัน นะเรื่องของอกุศลธรรม อาตมาได้นำเรื่องอกุศลเจตสิกธรรมมาบรรยายก็มาถึงช่วง ตระกูลของโมหะ ได้อัตกูลของโมหะคือความหลงความไม่รู้ ไปหลงผิดยึดผิดว่ากายเป็นเรายึดผิดว่าจิตเป็นเราเนี่ยญาติโยม เราปวดหัวเราปวดท้องเราเป็นทุกข์ในเรื่องอกุศลทั้งนั้น มันไปยึดถือผิดเนี่ยเป็นตระกูลของโมหะ ลูกของเรา แฟนของเรา ของเราจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเราไปยึด แต่เรามีให้เป็นถ้าเรามีไม่เป็นเราจะเป็นความทุกข์ปวดหัวหน่อยปวดท้องหน่อยคนที่จะเป็นทุกข์ก็คือเรา แต่คนที่มีธรรมะเขาจะมองเห็นความหลงความไม่รู้ว่ามันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราไปรู้ความจริงแล้วมันก็จะทำลายถ่ายถอนความเห็นผิด ความหลงความไม่รู้ที่เรียกว่า อวิชชาหรือคือตัวโมหะความไม่รู้ในเหตุ8ประการไม่รู้ในทุกข์2ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์3ไม่รู้ความดับทุกข์4ไม่รู้ข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์ ข้อ5ไม่รู้จักอดีตนะ ไม่รู้จักรูปนามที่เป็นอดีตข้อ6ไม่รู้จักรูปนามที่เป็นอนาคต ข้อ7ไม่รู้ทั้งรูปนามทั้งที่เป็นอดีตและอนาคตและข้อที่8ไม่รู้ในการเกิดขึ้นของปฏิจจสมุปปาทธรรมเนี่ย เรียกว่าอวิชชา ได้บรรยายไป และอวิชชาตัวนี้มันจะถูกตัดและทำลายด้วยวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น วิปัสสนาเนี่ยมันไปทำลายยังไง วิปัสสนาแปลว่าความเห็นแจ้งมันจะไปทำลายความหลงความไม่รู้ สมัยเก่าก่อนเราเดินก็เป็นกายเดิน มันไม่ใช่เดินแต่กายมันเป็นเราเดินด้วย เวลาลุกขึ้นก็บอกว่าเราลุกขึ้นเวลาเดินก็บอกว่าเราเดิน แต่ถ้าเรามีวิชาไปทำลาย เวลาลุกขึ้นเป็นกายลุกขึ้นเวลาเดินเป็นกายเดินไม่ใช่เราเดินนะ ที่เดินคือกายไม่ใช่เราเป็นรูปนะรูปเดิน ตัวรู้ก็ไม่ใช่เราเป็นนามธรรม เวลายืนที่ยืนคือกายยืนไม่ใช่เรายืนแต่ถ้าเราไม่ได้เจริญสติมันก็เป็นเรายืนเห็นไหมญาติโยม เวลานอนที่นอนคือกายกายนอน เวลานอนที่ไรก็เข้าใจว่าเป็นเรานอนถ้าเราไม่ได้เจริญสติมันก็เป็นเรา แต่ถ้าเราเจริญสติที่นอนคือกายนอนไม่ใช่เรานอนเวลานอนเป็นทุกข์เป็นกายทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์มันจะถอนอย่างนี้ออกไป คือเราไปยึดไปติด แต่ถ้าเราเจริญวิปัสสนาแล้วมันไปเห็นกายยืนไม่ใช่เรายืนเวลานั่งเป็นกายนั่งเวลา นอนเป็นกายนอน เวลากายเป็นทุกข์มันไม่ใช่เราทุกข์เป็นกายทุกข์ปัญญาที่มารู้เห็นตามความเป็นจริงนี่แหละเขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งเห็นแจ้งเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้มันจะไปทำลายอวิชชาคือความไม่รู้ แล้วความรู้มันก็จะเข้าไปอิงอาศัย มันก็จะไปถอนสัตว์บุคคล และถามว่ารู้กายเป็นรูปรู้จิตเป็นนามแล้วมันถอนความเห็นผิดมันไม่ใช่เรา เวลาเดินก็ไม่ใช่เราเดินเรายืนเรานอนมันเป็นกายกายยืนกายเดินกายนั่งกายนอน ถ้าเราเข้าใจถูกแล้วมันเวลากายเป็นทุกข์ ปัญญามันเข้าไปถอนเลย ไปถอนความเห็นผิดว่ากายเป็นเราออกไป ที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของกายไม่ใช่เรา ที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรา เนี่ยคำว่าเจริญวิปัสสนาก็เจริญตัวปัญญาคือความรู้ ปัญญาคือความรู้ไปรู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อไปรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะไปทำลายถ่ายถอนความเห็นผิดความยึดผิด ว่ากายเป็นเราว่าจิตเป็นเราให้หมดไป นี่เรื่องของ อวิชชาคือโมหะมันต้องถูกทำลายด้วยวิปัสสนาญาณ เวลาความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้น เราให้เข้าใจว่าจิตใจนะเขาเรียกว่านามนะญาติโยมนะ พระเจ้าพระสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม เวลาความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้นทำความเข้าใจถูกสัญญามาก่อนว่านามคิดนามนึกนามโกรธนามหลงนามไม่รู้ ใหม่ๆนี้ต้องอาศัยสัญญาก่อน แต่เมื่อปฏิบัตินานๆเนี่ยเมื่อมันชินว่าใจเป็นนามแล้วเวลาเกิดมันจะเข้าใจเป็นนามเวลาใจคิดใจนึกมันไม่ใช่เราเสียแล้วมันเป็นนาม นามคิดนามนึกนี่เจริญวิปัสสนา เอาถ้าอย่างนั้นก็เอาสัญญามาก่อนอันนี้มันเป็นเรื่องจริง อันนี้มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าปกครสาติพราหมณ์ไปถามเรื่องขันธ์ห้า เรื่องเวทนาเรื่องสัญญากับพระพุทธเจ้าในคัมภีร์วิภังค์นะ ในพระไตรปิฎกถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สัญญามาก่อนหรือปัญญามาก่อน พระพุทธเจ้าตรัสแก่พราหมณ์ว่าดูก่อนพราหมณ์ปฐมังสัญญังอุปัชชติ สัญญามาก่อน ปัจฉายานังอุปัชชติญาณคือปัญญาเกิดทีหลัง ขอให้เราเข้าใจ ปัญญามาสัญญามาก่อนแล้วก็ ปัญญามาทีหลัง นี่เป็นเรื่องของการเจริญสติเจริญปัญญา ขอให้เราเข้าใจนะความรู้ความเข้าใจมันจะตามมาภาษาบัญญัติมาก่อนความรู้การมันตามมาทีหลัง เหมือนเราสมัยที่เป็นเด็กเป็นเล็กอ่านหนังสือหนังหาว่าตาคำแกทำนากับเมียแก อย่างนี้เขาเรียกว่าอ่านหนังสือออก ตอนแรกก็หัดอ่านว่าตออาตาคออำคำ นะ ตาคำแก ทำนากับเมียแกเนี่ยเขาเรียกอ่านหนังสือออกอ่านหนังสือออก แต่จำได้คล่องปากแล้วพอเข้าใจคนอ่านหนังสือเป็นมันไม่ใช่อ่านหนังสือออกอย่างเดียว คนอ่านหนังสือเป็นมันไม่ได้ติดที่ตัวหนังสือ ว่าตาคำแกทำนากับเมียแกนู่นมันผ่านตัวหนังสือมันไปเห็นเนื้อเรื่องของว่าตาคำกับเมียแกทำนาอยู่กลางทุ่งนานะ นั่นน่ะปัญญาเกิดมันต้องระดับนั้น แต่ว่าพื้นฐานเบื้องต้นสัญญาต้องมาก่อนความรู้มันจะตามมาภายหลัง นี่ที่จะไปทำลายความเห็นผิด เมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วมันเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามแล้วมันก็ถอนตัวอวิชชาโมหะคือความไม่รู้ในเหตุ8ประการให้หมดไป วันนี้เราก็มาดูบริวารของตระกูลของโมหะขึ้นต้นด้วยโมหะผ่านไปแล้วนะ แล้วก็อหิริกะความไม่ละอายชั่วอโนตตปะไม่เกรงกลัวต่อผลของความชั่ว และอุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญนี้เป็นตระกูลของโมหะ ตอนนี้เราก็มาดูอหิริกะเจตสิกธรรม อหิริกะศัพท์นี้แปลว่าความไม่ละอาย คือไม่ละอายต่อความชั่วการกระทำความชั่วเป็น ตระกูลของจิต ที่เกิดจากอหิริกะ ท่านแสดงอรรถวิเคราะห์ความหมายว่า นะหิริยตินรัชชิยติติอหิริโก ปุคโลวา ธัมมสมูโหวา อหิริกัสสะภาโวอหิริกะกังทเวอหิริกัง ซึ่งแปลความว่า บุคคล หรือประชุมธรรมนั่นแหละชื่อว่าอหิริกะ บุคคลที่ไม่มีความละอายนั่นแหละชื่อว่าอหิริกะ เพราะมีความหมายว่าณหิริยตินะคือไม่ละอายณลัญชิยติติไม่รังเกียจ ไม่ละอายบาปไม่รังเกียจบาปทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ยิงนกตกปลาประพฤติผิดศีลกาเมลูกใครเมียใคร คือไม่มีความละอายขอให้ตนได้กระทำนี่ทางกาย ทางวาจาพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ไม่ละอายไม่มีความละอาย ส่วนทางใจก็ เรียกว่าเต็มไปด้วยความโลภเต็มไปด้วยความโกรธประกอบด้วยความเห็นผิดนั่นแหละเขาเรียกว่าอหิริกะคือความไม่ละอาย ไม่ละอายบาป ภาวะอหิริกะนะชื่อว่าอหิริกะ ความเป็นผู้ไม่ละอาย หรือความเป็นที่ประชุมธรรมที่ไม่ละอาย ทุกอย่างที่กระทำไปด้วยกายวาจาใจ อหิริกะนี้เองเป็นอหิริกะ อหิริกะคือความไม่ละอายต่อความชั่วเข้าไปในร้านตลาดเห็นเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันเป็นเรื่องสนุก เชือดไก่กองเป็นพเนินเทินทึก ตายเป็นกองเป็นกอง100 300-400ต่อเชือด เอาเลือดคอออกเชือดเลือดคอออก ร้องลำทำเพลงกันไป นั่นเขาเรียกว่าทำจนจิตมันด้าน จับปลาดุกปลาช่อนมา มีดอีโต้ฟันที่หัว ชักบับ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 ตายต่อหน้า ฆ่าไปเป็นกิโล2 กิโล เห็นปลาดิ้นตายมันเป็นจิตใจที่ไม่มีความขยะแขยงเลย คือมันด้านเสียแล้วไอ้ตัวนี้ท่านเรียกว่าอหิริกะ อหิริกะเนี่ยโยมมันเป็นชื่อของความไม่ละอาย และณ ลัชชิยติในตัวนี้ว่า ตัวนี้มันแปลว่าด้าน ไอ้ด้านนี้คือไม่ละอายที่เขาชอบด่าหน้าด้านเนี่ยโยมคืออหิริกะนี่เองขอประทานอภัยถ้าศัพท์อันใดที่แปลออกไปถ้ามัน ขัดพระทัยขัดหูก็ขออภัยนะ คืออหิริกะธรรมเนี่ยอยากเข้าใจว่ามันเป็นเรานะ มันเป็นธรรมะ ขณะใดใจของเรามันยินดีในบาปละอายไม่ละอายชั่วกลัวบาปนั่นเขาเรียกอหิริกะ เมื่ออหิริกะเจตสิกมาแล้วมันมีอโนตตัปปะไม่เกรงกลัวต่อผลของบาป ไม่ละอายชั่ว ความชั่วทุกอย่างไม่ละอายเรียกว่าอหิริกะส่วนอโนตตัปปะศัพท์นี้แปลว่าไม่ละอายผลของความชั่ว หรือไม่เกรงกลัวต่อผลของความชั่วนั่นเอง ท่านเรียกว่าอโนตตัปปะเจตสิก ท่านแสดงอรรถะความหมายว่าณโอตตัปปตีติ อโนตตัปปัง แปลคำไทยว่า ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าอโนตตัปปะ เพราะอรรถว่าไม่เกรงกลัวต่อบาปทุจริตทั้งหลาย ถ้าจะเปรียบเทียบอุปมาแล้วอหิริกะเหมือนคน ไม่เกรงกลัวต่ออสรพิษมีงูเห่าเป็นต้นอโนตตัปปะไม่เกรงกลัวต่อพิษของงูเห่า นี่เขาเรียกว่าอโนตตัปปะ อโนตตัปปะไม่เกรงกลัว บาปมันจะเป็นยังไงก็ไม่เกรงกลัว ทั้งอหิริกะและอโนตตัปปะทั้งสองอย่างนี้ความไม่รังเกียจทุจริตทั้งหลาย มีกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริตนะเป็นลักษณะนี้เป็นลักษณะของอหิริกะ ดุจสุกรบ้านไม่รังเกียจต่อคูดนะ คือหมูนะมันไม่รังเกียจสุกร มันไม่รังเกียจคูดของชาวบ้าน โอ้ขยะแขยงโยมนะท่านอุปมา ส่วนอโนตตัปปะนั้นมีความไม่สะดุ้งกลัวต่อผลของความชั่วทุจริตด้วยกายวาจาใจเป็นลักษณะ เหมือนกับตั๊กแตน ไม่สะดุ้งกลัวต่อเปลวไฟฉันนั้น เพราะฉะนั้นท่านโบราณอาจารย์จึงได้กล่าวถึงอหิริกะและอโนตตัปปะไว้โดยปุคลาธิฐานว่า ชิคุชตินาหิริโก ปาปาคูถาวกูสโรสุกโร นภายันติอโนตตัปปี สลโพวิยะปะปาภกา ซึ่งแปลคำไทยก็บอกว่า บุคคลผู้หาหิริไม่ได้ ย่อมไม่รังเกียจบาปดุจสุกรไม่รังเกียจคูดคืออุจจาระฉะนั้น ส่วนบุคคลผู้หาอโนตตัปปะมิได้ย่อมไม่กลัวบาปดุจตั๊กแตนไม่กลัวต่อเปลวไฟก็ฉันนั้น เรื่องสุกรบ้านไม่เกลียดต่ออุจจาระ ตั๊กแตนไม่กลัวต่อเปลวไฟ สุกรนั้นมันนอนเกลียกกลัวอยู่กับมูดคูด ส่วนตั๊กแตนไม่กลัวต่อเปลวเพลิงบินเข้าไปหาเปลวเพลิง นี่ทุจริตแปลว่าความชั่วนะ ทุจริตทั้งกายทั้งวาจาและใจ กิเลสทั้งหลายอันเป็นเหตุแห่งทุจริตเหล่านั้น ด้วยว่าอหิริกะกับอโนตปะนี้ มีประจำในอกุศลและ จิตทุกดวงนะเขาว่าอหิริกะกับอโนตตปะความไม่ละอายชั่วอโนตตปะโอตตปะเนี่ย ในเวลาที่เด็กอ่อนเหยียดมือไป ในหลุมมูดหลุมคูด ที่ขังอสรพิษไว้ ในเวลานั้นชื่อว่าไม่รังเกียจ สิ่งสกปรกหรือคูดด้วย ชื่อว่าไม่กลัวโทษภัยของอสรพิษด้วยฉันใด ในเวลาที่บุคคลกระทำบาปในเวลานั้น ชื่อว่าไม่รังเกียจไม่สกปรกบาปนั้น ด้วยอหิริกะ ชื่อว่าไม่กลัวโทษภัยบาปนั้น อโนตตัปปะ นี่ก็เหมือนกัน อโนตตัปปะเนี่ยไม่กลัวมันจะแปดเปื้อนด้วยพิษอสุร สิ่งสกปรกโสโครกฉันนั้น นี่เรื่องอหิริกะและอโนตตัปปะ เป็นอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตใจ ส่วนญาติโยมผู้มีหิริโอตตัปปะเนี่ยเข้าไปในร้านตลาดเห็นเขาทุบหัวปลาเนี่ยโอ้จิตใจมันขยะแขยง เห็นเขาเชือดไก่แล้วก็โอ้โหจิตใจขยะแขยงนี่แสดงว่าท่านเหล่านี้มีหิริ ความละอายชั่ว ไม่เบียดเบียนคนอื่นอโนตตัปปะไม่เกรงกลัวต่อผลของความชั่วขยะแขยงไม่อยากเข้าใกล้ มีหิริและไม่โอตตัปปะเห็น เกรงกลัวต่อความชั่วแล้วก็ละอายผลของความชั่วไม่กล้าเข้าใกล้ มันขยะแขยงถ้าผู้ใดมีหิริมีโอตตัปปะสองประการนี้ผู้นั้นเหมือนจับไปตั้งไว้บนสวรรค์ ที่ท่านกล่าวเรื่องสุขธรรมว่าหิริโอตัปปสัมปันนา สุขธรรมสมาหิตา สันโตสัปปุริสาโลเกเทวธรรมา ติวุจเร บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าหิริ ความละอายชั่วโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อผลของความชั่ว ทั้งสองประการนี้ชื่อว่าเทวธรรม เทวธรรมศัพท์นี้แปลว่าธรรมที่จะทำบุคคลให้ไปเกิดเป็นเทวดา แล้วก็ ท่านเรียกว่าสุขธรรมนะแปลว่าธรรมขาว เนี่ยหิริ ความละอายชั่วโอตตัปปะความการเกรงกลัวต่อผลของความชั่วเป็นฝ่ายกุศลธรรมเป็นปฏิปักษ์ต่อหิริและโอตตัปปะหิริกะและอโนตตัปปะ เป็นโลกธรรม ธรรมที่ทำให้โลก ไม่เสื่อมนะหิริโอตตัปปะสองประการนี้รักษาโลกไว้ไม่ให้โลกถูกทำลาย จิตใจของมนุษย์ถ้าขาดหิริโอตตัปปะฆ่ากัน ยิงกัน โอ้ยจะเป็นพระเจ้าประสงค์ ในยุคใดสมัยใดเอามีดมาตัดคอพระนะมีที่ไหนโยม จิตใจมันโหดร้ายไม่ใช่ว่าคนฆ่าเขาว่าตัวเองจะไม่ตายตัวเองก็ต้องตาย แต่ไปฆ่าเขาคือจิตใจมันฆ่าเรา อันที่จริงเราพูดถึงเรื่องเหตุปัจจัยนั้นน่ะ เหตุปัจจัยนะคนที่ถูกฆ่าก็เพราะเป็นกรรมเก่า และคนที่ไปฆ่าพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ทรงศีลทรงธรรม อันนี้ก็เป็นการสร้างกรรมใหม่กรรมอันนี้มันก็เลยเป็นกรรมลูกโซ่ต่อไปภายภาคหน้าคนเหล่านี้เมื่อไปตกนรกพ้นจากบาปแล้ว ก็จะมาต้องถูกฆ่าลักษณะอย่างนี้นะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็มองดูเวลาหมดอีกแล้วญาติโยม วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่า อภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร